โย่สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับวันที่สามเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจวันที่สามเขาทำอะไร วันที่สาม ให้เก็บคอย หนึ่งพัน เหรียญฮะในหนึ่งวัน ก็แป๊บเดียวเนาะมัน หนึ่งพัน เหรียญอะเราผมมีวิธีฟาร์มเงินเร็วๆก็ Bug Junker ครับ
Wow.
Developer งั้นไปกันเลย Let's go โอเค หลังจากที่มาแล้วนะครับ ให้เรา ไปตี Bug Junker เลย ผมเรียกพวกบั๊กแล้วกันนะฮะ ให้กดสตาร์ทเลย นี่ฮะ ให้เริ่มเลยนะครับผม ก็ให้เก็บครบ หนึ่งพัน บาทนะ ก็น่าจะฟาร์มเงินง่ายที่สุดละครับผม ก็เล่นเรื่อยๆฮะ เพราะมันฟาร์มเร็วที่สุดแล้วผมว่านะ ส่วนตัว เนี่ย ได้ตีทีเดียวได้เงิน ห้าสิบ สิบบาทอย่างเงี้ยครับ แป๊บเดียวนะ เล่นเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ยังไม่มีคนนะครับ แต่คนเยอะๆปุ๊บมันจะเดินเบียดกันเลย บอกเลยว่าวุ่นวายมาก ปึ๊บ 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 กระโดดตีไป กระโดด กระโดด ตี ตี สีเขียวครับ สีเขียวนี่เก็บเวลาตั้งสิบวิเลยนะ เห็นไหมครับ อันนี้ ยี่สิบวิละ คือถ้าอยู่นานๆก็แนะนำสี สีเหลืองกับสีเขียว เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ โอ้ ผมโดนเขาลาดอ่ะ อ้าว เขาล่วง แต่เขาได้เวลาไป ผมเวลาจะหมดละ ไม่เป็นไร ตีไปฮะ โอเค พอดี ก็ได้มา สามร้อยห้าสิบ บาท ครับ ก็เล่นไปให้ครบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เหรียญ รอบละ สามร้อย ถ้าตีไปคร่าวๆนะ หนึ่งรอบก็ สามร้อย อะครับ เล่นสักสองสามตาก็ได้นะฮะ บักจังเกอร์ ซับผมว่ามันเล่นง่ายครับ บักจังเกอร์ มันก็แค่ตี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  เล่นเรื่อยๆครับ แป๊บเดียว แต่ในมือถือใครอยาก เออ ใครที่เล่นมือถือเนี่ย ก็ไปเล่นวิ่งก็ได้นะ อุ๊ย ไม่ถึง <coughs> ไปเล่นวิ่งก็ได้นะ วิ่งก็ได้เงินเยอะอยู่นะ รอบละสองร้อย น่าจะนะ โอเคครับ ได้มาเจ็ดร้อย ก็น่าจะผ่านแล้วนะ น่าจะผ่านแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน เค้กวันที่สาม ผ่านแล้วฮะ เรียบร้อย
やった
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันที่สาม ก็ไม่ยาก แค่เก็บเงินให้ครบ หนึ่งพัน บาท ก็เจอกันวันที่สี่ครับ
バイバイ。
บ๊ายบาย